สวัสดีค่ะหมออ้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงของหมออ้อ LaMosi Angel Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของดวงของชาวราศีเมษค่ะ การงานการเงินความรักประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวราศีเมษหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ หรือผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีเมษก็ดูได้เช่นกันค่ะ การ แบ่งวันที่ก็ขออนุญาตยึดหลักแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะสำหรับผู้ที่ยึด ในแบบของโหราศาสตร์ตะวันตกก็ดูได้เช่นเดียวกันค่ะนะ การดูดวงก็เป็นการดูดวงโดยรวม general reading นะคะ ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นของใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ถ้าเข้ามาชมแล้วก็ขอให้ชมด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินเท่านั้นเองค่ะ ใช้วิจารณญาณในการชมและก็ ตรงไหนตรงก็หยิบจับกลับมาใช้ตรงไหนไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะคะ หมออ้อจะเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่สิบใบให้กับท่านนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ การงานการเงินความรัก ประจำเดือนสิงหาคมนี้คุณจะได้ไพ่อะไรค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบแล้วนะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าไพ่พลังงานใบแรกของคุณตัวตนของคุณชาวราศีเมษคุณจะได้ไพ่อะไร The World ว้าว โชคลาภมาเลยนะคะ ความสำเร็จยิ่งใหญ่กำลังมา Knight of Cups อัศวินถือถ้วยค่ะ Five of Swords ห้าดาบค่ะ Four of Cups สี่ถ้วยนั่นเองนะคะ The Lovers The Judgment Three of Cups สามถ้วยค่ะ Eight of Wands หนึ่ง ไม้เท้านะคะ King of Wands พระราชาถือไม้เท้าและไพ่ใบสรุปของคุณ Six of Pentacles หกเหรียญนั่นเองนะคะ เอาละค่ะชาวราศีเมษเรามาดูไพ่ตัวตนของคุณกันก่อนเลยในช่วงเดือน สิงหาคมนี้นะคะ The World The World เป็นไพ่ Major Arcana นั่นเองนะคะ บ่งบอกถึงความสำเร็จเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงโชคลาภความสำเร็จต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นไพ่ที่ดีมากๆที่จะเกิดขึ้นในเรื่องราวของคุณในเดือนนี้ชาวราศีเมษนะคะนะแม้กระทั่ง ในหลายๆเรื่องก็ตาม เรื่องราวความคิดสติปัญญา ความเฉลียวฉลาด ในเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องการงานรวมถึงเรื่องการเงินเป็นไพ่ที่อยู่ตรงกลางในตัวตนของคุณแม้กระทั่งตัวตนของคุณก็ตามบุคลิกนิสัยจะเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมีหัวคิดที่ดี ในทุกๆเรื่องเลยประสบความสำเร็จรอบด้านนะคะนะ ทั้งในเรื่องความรักการเงินการงานและ การใช้ชีวิตของคุณนั่นเองเดอะเวิร์มาบอกว่าเดือนนี้โชคลาภกำลังเข้ามาสู่คุณค่ะชาวราศีเมษนะคะอุปสรรคปัญหาใดๆก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะแม้กระทั่งว่าในช่วงสิ้นเดือนที่จะถึงนี้ของชาวราศีเมษหลังวันที่ ยี่สิบแปด ย่างเข้าสู่เดือนใหม่ของคุณจะดีขึ้นแน่นอนค่ะนะ เอาละค่ะเรามาดูในเรื่องของ part การงานกันก่อนเลยนะคะชาวราศีเมษในเรื่องของการงานนะคะ การงานถึงจะมีอุปสรรคปัญหามีในเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นให้ระมัดระวังความขัดแย้งอาจจะเป็นในความขัดแย้งในเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือการผิดพลาดทางเอกสาร ในเรื่องของตัวเลขก็ได้นะคะในเพื่อนร่วมงานก็ได้ด้วยเช่นกันแต่คุณไม่ต้องห่วงค่ะว่าอุปสรรคปัญหานี้จะผ่านพ้นไปได้แน่นอนค่ะขอให้เข้มแข็งต่อสู้และอดทนเข้าไว้บางคนบางท่านมีเกณฑ์ได้งานใหม่หลังจากที่คุณมีปัญหาเก่าๆที่ยังค้างค้างอยู่กับเรื่องของงาน คุณไปสมัครงานหรือคุณเล็งงานใหม่อยู่นะคะ ทุกอย่างจะพลิกฟื้นกลับคืนมาได้จากร้ายกลายเป็นดีชาวราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาและอาจจะเกี่ยวข้องโยงไปถึงเดือนหน้าด้วยก็ได้และเรามาดูกันอีกทีในเรื่องของ ดวงของเดือนกันยายนของชาวราศีเมษนะคะนะ และก็คนที่ทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจก็แล้วแต่นะคะนะอุปสรรคปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะชาวราศีเมษมองว่าในเรื่องของการทำงานนะ คุณทำสิ่งไหนไว้คุณจะได้รับสิ่งนั้นคุณทำดีคุณก็จะได้ดีคุณตั้งใจทำงานคุณฝ่าฟันคุณใช้สติ สมาธิและปัญญาของคุณในด้านการทำงานจะทำให้คุณได้รับผลของสิ่งนั้นนะคะนะ คุณทำผลงานไว้ดี เดือนนี้แม้กระทั่งก้าวไปถึงช่วงต้นๆของเดือนหน้าก็เช่นกันคุณจะประสบความสำเร็จจะได้รับคำชื่นชมจะได้รับผลของงานที่คุณตั้งใจวาดหวังไว้นั่นเองนะคะเอาละค่ะเรามาดูในเรื่องของการเงินกันเลยค่ะการเงิน ชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนสิงหานี้ การเงินของคุณมองว่านะคะ คุณก็สามารถจัดการการเงินของคุณได้ดีนะคะ เป็นในเรื่องของโชคลาภในด้านการเงินสำหรับผู้ที่มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูคนในครอบครัวให้การสนับสนุนบางคนบางท่านคนในครอบครัวหยิบยื่นการเงินมาให้คุณมาช่วยในด้านการเงินของคุณ บางคนบางท่านต้องการจะนำเงินไปลงทุนอะไรบางอย่าง อยากจะไปท่องเที่ยวก็มีได้ด้วยนะคะ คนในครอบครัวอยากจะไปพักผ่อนอยากจะไปเที่ยวก็ถือว่าช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางได้ด้วยสำหรับเรื่องเงินหยิบจับใช้สอยไปกับการท่องเที่ยวเดินทางได้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงภาวะของโควิด แต่ก็ยังมีเกณฑ์ของการเดินทางท่องเที่ยว แต่ก็ขอให้ระมัดระวังในการเดินทางท่องเที่ยวไปที่ไหนก็แล้วแต่ค่ะนะ ก็ขอให้เซฟไว้ใส่หน้ากากไว้ล้างมือแล้วก็ ทิ้งระยะห่างในการพบปะผู้คนนะคะนะ การเดินทางก็ปลอดภัยดี ไม่มีเกณฑ์ของการติดเชื้อโรคอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะนะ จากจะเอาเงินลงไปลงทุนกับอะไรบางอย่างนะคะนะ มีตัวเลือกมีแนวทาง มีเกณฑ์ว่าจะพิจารณานำเงินไปลงทุนกับอะไรบางอย่าง หรือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เอาละค่ะ นักลงทุน เจ้าของธุรกิจนะคะ ไปต่อได้นะคะในเรื่องของการเงินนะคะ ท่านก็ยังมั่นคงดีในเรื่องของฐานการเงินของท่านดังนั้น ไม่เสียหายค่ะเดือนนี้ชาวราศีเมษในด้านนักธุรกิจและการลงทุนกระเตื้องขึ้นมาก เรามาดูใน part ของความรักความสัมพันธ์ค่ะ คนโสดก่อนเลยค่ะ คนโสดนะคะ มีไพ่สามถ้วยก็เข้ามา คนโสดช่วงนี้ค่อนข้างจะ ครื้นเครงรื่นเริงมีปาร์ตี้มีสังสรรค์แต่อยู่ในพื้นที่ขอบเขตนะคะนะ เพราะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะคะ แต่คุณก็ยังคง happy มีความสุขนะคะ chill ได้ด้วยมองว่าคนโสดจริงๆก็ไม่ได้โสดสนิทซะทีเดียวนะคะ มีตัวเลือกด้วยนะคะ มองว่าท่าน มีความสุขรื่นเริงกับการบริหารเสน่ห์ของตัวเองซะเหลือเกินนะคะนะมีเรื่องของ Third Party เข้ามาร่วมด้วย การที่ไม่จงใจ การที่ไม่ตั้งใจเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมือที่สองมือที่สามของความสัมพันธ์ของใครบางคนคนโสด จริงๆแล้วคุณก็ยังยึดถือสถานภาพของความโสดของคุณอยู่ แต่ว่ามันเป็นในเรื่องของความบังเอิญก็ได้ คุณอาจจะไปพบเขาคนนั้นในงานสังสรรค์หรือในเรื่องของการทำงานแล้วไปเจอหรือเรื่องของการเดินทางแล้วไปเจอเกิดไปปิ้งปังอาจจะเป็น คนที่คุณเคยชอบหรือคนที่คุณแอบชอบในอดีตหรือคนที่คุณเคยติดต่อกันมาก่อนหน้านี้ก็ได้ก็เข้าไปเจอกันแล้วก็ไปปิ้งปังกันนะคะไปนั่งคุยพบปะในกลุ่มอาจจะมีการดื่มกินสังสรรค์แล้วก็เกิดถูกอกถูกใจ พูดคุยกันเคลียร์ปัญหานะคะนะมิตรภาพก็เกิดขึ้นในวงเล่านั่นเองนะคะมีสิทธิ์เป็นอย่างนี้ได้นะคะเอาละค่ะคน ความสัมพันธ์ของคนที่โสดเนี่ยนะคะเช็คดูหน่อยก็แล้วกันความสัมพันธ์ทิศทางแนวโน้มของคนโสดที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์รักซ้อนซ่อนเงื่อน third party นี่ค่ะขอดูทิศทางสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะว่ามีแนวโน้มจะไปในทิศทางใดจะยังคงโสดต่อไปไหมหรือยังต้องคงต้องจบปัญหาเรื่องนี้ลงได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ The Hierophant Seven of Cups เจ็ดถ้วยนั่นเองนะคะ Nine of Cups บ่งบอกแน่นอนว่าเจอกันในงานปาร์ตี้ Five of Cups ค่ะห้าถ้วยนั่นเองนะคะหัวกลับและไพ่ใบสรุปของคุณนะคะ The Chariot หัวกลับนะคะ ชาวคนโสดนะคะบ่งบอกได้ว่าขอให้คุณคงต้องยึดมั่นในหลักศีลธรรมจรรยาบรรณของหลักศีลธรรมหลักศีลห้าข้อศีลข้อสามโดยเฉพาะให้ยึดถือไว้ให้ดีๆค่ะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ เข้าวัดเข้าวาจิตใจบุญสุนทานยังคงมีจิตใจในเรื่องของศีลธรรมอยู่นะคะแต่ว่ามันเป็นในช่วงระหว่างที่ว่าเป็นอารมณ์พาไปเท่านั้นเองนะคะ บางท่านเป็นในเรื่อง third party ของชาว ไปเกี่ยวข้องความสัมพันธ์กับชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะปี Seven of Cups เกิดขึ้นอาจจะเป็นแค่การที่หลงไหลชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเป็นในเรื่องของจินตนาการเป็นในเรื่องของการมโนยังไม่ได้ทำอะไรลงลึกถึงไปถึงขั้นสูญเสีย ความเป็นตัวของตัวเองนะคะเจองานสังสรรค์ในงานปาร์ตี้เป็นเฉพาะอารมณ์ชั่ววูบดื่มกินไปก็เลยนะคะเขาเรียกว่าเสียกระบวนไปนิดนึงนะคะนิดนึงเนาะไม่เป็นไรมากเนาะคนที่เข้ามาคนของคุณชาวโสดเนี่ยคนที่เข้าอยู่ในความสัมพันธ์อาจจะเป็นราศี กรกฎก็เป็นได้นะคะมีเกณฑ์ของ ชาวราศี พฤษภ กันมังกรได้ด้วยนะคะนะขอให้ ยับยั้งชั่งใจกันไว้นะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของชั่วครั้งชั่วคราวชั่ววูบเท่านั้นไม่ได้จริงจังอะไรก็อย่าไปยึดถือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์เขายังไม่ใช่คู่ของคุณนะคะรักษาสถานภาพของคุณโสดก็ยังคงโสดต่อไปนั่นเองนะคะนะ เอาละค่ะเรามาดูในเรื่อง part ของคนที่มีคู่มีความรักแล้วนะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้พบปะ กับคู่ของคุณบางคนบางท่านโชคดีค่ะ คู่ของคุณน่ารักมากๆเลย มีเกณฑ์การคอมมิตเมนต์ มีเกณฑ์การแต่งงาน ผูกสมัครรักใคร่ความสัมพันธ์รักใคร่กันดีในช่วงนี้ของคนชาว ราศีเมษที่มีสถานภาพชัดเจนแล้วมีแฟนแล้วมีคู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์จะตกล่องปล่องชิ้นกันได้ด้วย มีเกณฑ์ว่าจะผูกข้อต่อแขน มีเกณฑ์ว่าจะไปพบปะผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ว่าจะสร้างครอบครัวด้วยกัน และก็คอมมิตเมนต์ชัดเจนมากขึ้นนะคะ รักใคร่ปรองดองกันดี สปอยกันดีนะคะคนบางท่านคู่รักให้โชคให้ลาภด้วยค่ะ สปอยกันดีให้เงินด้วยก็ได้ ให้ความรักยังคงมีความรักที่ดีต่อกันยังเป็น ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น เป็นความรักความผูกพันที่ดีของครอบครัวนะคะนะ เอาละค่ะ มาดูความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้นะคะนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณยังคงมีตัวเลือกค่ะ ยังคงคิดเล็กคิดน้อยกับความสัมพันธ์ ยังมองว่าความสัมพันธ์นี้ยังคงไปต่อได้ ความสัมพันธ์นี้คนของคุณนะคะ ก็สปอยกับคุณดีนะ มีความรักให้แก่กัน มีการพูดคุยเป็นผู้นำที่ดี เขายังคงมองว่าคุณเป็นตัวหลักในความสัมพันธ์ แต่คุณอาจจะมีคนเข้ามา ยื่นความรักความสัมพันธ์เข้ามาให้คุณนะคะ อาจจะเป็นธาตุ น้ำก็ได้มีนกรกฎที่จิตยื่นความรักหรือมาจีบคุณ แต่คุณยังคงหนักแน่นในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนครั้งนี้ ไม่เกี่ยวข้องกับ third party ใดๆ แต่เกี่ยวข้องกับตัวตนคุณเองเท่านั้น ว่าจะมีคนเข้ามาจีบคุณอยู่ก็ตามนะคะ คนนี้คุณยังมองว่ายังคงเป็นคู่รักยังคงเป็นคนที่เข้าใจเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคุณดี คุณยังคงมองว่าเขา จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตของคุณได้นั่นเองค่ะนะ เอาล่ะค่ะสำหรับสถานะความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนก็ถือว่ายังไปได้ด้วยดีนะคะนะ ไม่มีปัญหาใดๆนะคะ เอาล่ะค่ะมาดูไพ่ใบสรุปของคุณชาวราศีเมษ Six of Pentacles มาบอกว่านะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ของการไปบริจาคทำบุญด้วยก็ได้นะคะนะ การบริจาคของคุณสมเหตุสมผล คุณเป็นคนมีจิตใจดีมีความเมตตา การที่คุณหยิบยื่นเงิน การที่คุณบริจาคเงินให้กับคนที่มีความทุกข์ยากลำบาก คุณทำด้วยความสมเหตุสมผล คุณรู้ว่าสมควรทำแค่ไหน คุณพิจารณาได้ว่าเงินส่วนนี้จะเอาไปทำอะไรลงทุนหรือบริจาคไปแล้วเนี่ยเกิดผลดีแก่คนที่เขามีความทุกข์ความยากความลำบาก มีเกณฑ์ของการ มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ฉะนั้นแล้วเกิดโชคเกิดลาภกับคุณ เพราะว่าคุณมีจิตใจที่ดีเช่นนั้นเองนะคะนะการบริจาคเล็กๆน้อยๆเป็นอานิสงส์ของการที่คุณถูกหวยได้โชคได้ลาภก็ได้ด้วยนะคะนะแล้วบางคนบางท่านก็ยังจะให้เพื่อนหยิบยืมเงินหรือการ support เรื่องเงินของคุณในเรื่องของคู่รักของคุณความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะนะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะในไพ่ใบสรุปของคุณ Six of Pentacles หกเหรียญนะคะ มีเซนส์มีสัมผัสที่ดีได้ด้วยประสบความสำเร็จในเรื่องการบริหารในด้านการเงิน โอเค สำหรับชาวราศีเมษเรื่องราวการงานการเงินความรักก็จะประมาณนี้นะคะนะเอาละค่ะเรื่องราวในไพ่เป็นเรื่องราวของ General Reading เท่านั้นนะคะเป็นการอ่านดวงโดยรวมอ่านดวงเพื่อความสนุกสนานบันเทิงนะคะนะ ตรงไหนตรงก็หยิบจับกลับมาใช้ตรงไหนไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ของหมออ้อก็ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์เป็นเคมีตรงกันและถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเท่านั้นเองนะคะนะถ้าชอบกดไลค์ไม่ชอบกดข้ามได้เลยนะคะนะไม่ต้องดราม่าใดๆนะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีเมษก็จบลงเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ